หากคุณผู้ชมชื่นชอบแมตช์การจำลองการแข่งขันสุดมันแบบนี้คุณผู้ชมครับ Subscribe เลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Football Gaming TM16 ขอนำคุณผู้ชมมารับชมรายการจำลองการแข่งขันในศึกฟุตบอล FA ครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายในฤดูกาล 2024-2025 ครับ นัดนี้พาคุณผู้ชมมาที่สนามราชบุรีสเตเดียมนะครับในการแข่งขันจริงนะครับโอ้จะแข่งขันในวันที่ 23 เมษายน พุทธศักราช 2568 แข่งขันเวลา 18 นาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทยคุณผู้ชมติดตามรับชมทีมรักทีมชอบให้ถูกลิขสิทธิ์ในทุกแพลตฟอร์มนะครับ มามันกับศึกฟุตบอลถ้วยกันบ้างครับราชบุรีวันนี้ดวลกับทางแพร่ยูไนเต็ดครับกำลังมั่นใจกันทั้งคู่เลยครับ มา 11 รายชื่อผู้เล่นของทางราชบุรีกับระบบ 4-3-3 ครับวันนี้นำทัพโดยจักรพันธ์แก้วพรหมนะครับมีธวัฒน์ซึ้งจิตถาวรที่ควบคุมเกมแดนกลางวันนี้พร้อมลุยเข้าสู้โอ้โหลุ้นเข้ารอบแต่แพร่จะเป็นคนให้คำตอบครับวันนี้ระบบ 3-4-3 ครับนำทัพโดยวรวุฒิบุญสุขนะครับและยังมีทางวรนาถทองเครือหัวใจสำคัญในแดนกลางวันนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ จำลองการแข่งขันสุดบันเทิงและ กำลังใจสุดสำคัญครับเพียงแค่คุณผู้ชม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดความสนุกความมันกับที่นี่เลยครับ Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกตรงนี้เกมเริ่มคุณผู้ชมครับ ราชบุรีมาในชุดสีส้มสลับกับสีขาวครับบุกจากซ้ายมาขวาเป็นฝ่ายเคลียร์บอลแล้วครอบครองบอลในตอนนี้ครับส่วนทางทีมเยือนแพร่ครับมาในชุดสีเขียวสลับกับสีแดงครับบุกจากขวามาซ้ายโอ้โหดูครับจังหวะ เปิดบอลเข้ามาของทางเอ็นจีว่าครับ โอ้ได้ลุ้นก่อนครับ จักรพันธ์แก้วพรหมมีปั่นเข้ามาโอ้โหได้โถมมาโมงตรงนี้ครับแต่ โอ้โหบอลยังไม่ตรงกรอบครับ มาใหม่ทีนึงจักรพันธ์โอ้โหเตะบอลซ้ายเตะบอลขวาเลยครับโอ้โหครั้งนี้หยอดเข้ามาพักได้ธนวัฒน์อัดอีกทีนึงหูยดูครับว่าจักรพันธ์ โอ้ดูครับมาแล้วหยอดอีกทีนี้โมงสกัดเข้าไปโซซ่าพักบอลได้ตวัดมาโดนดักโดยคิมจิมินครับธนากะแหม ยกเข้ามาข้างในแต่ โอ้ทางแพร่สกัดออกไปก่อนเลยครับ โอ้ทางส่วนของราชบุรีนี่ฟอร์มนัดล่าสุดทำได้ดีมากๆเลยนะครับเพิ่งสามารถเปิดบ้านเอาชนะบุรีรัมย์ไปได้แล้วตรงนี้โอ้โหดูครับ โยนมาตรงนี้ฝั่งซ้ายที่โอ้ตวัดขึ้นมาแล้วดูครับจังหวะแลบมาตรงนี้โอ้ตามจุดนัดพบเลยครับโอ้แต่ซัดซ้ายตรงนี้บอลโอ้ไม่ตรงกรอบครับ โอ้มั่นใจต่อเนื่องจริงครับสำหรับทางราชบุรีครับ โอ้ที่ชนะทางบุรีรัมย์ 3-2 นี่ก็นำก่อน 2-0 ครับ ก็สุดท้ายเป็นโอ้ทาง ราชบุรีเฉือนเอาชนะในช่วงนาทีที่ 90+5 คุณผู้ชมครับโอ้คว้า3แต้มสำคัญไปได้ครับ แล้วดูครับความมั่นใจในนัดนี้มาตรงนี้โอ้โหได้แค่มองอย่างเดียวเลยครับ โอ้ยดูครับสุดๆเลยครับ 1-0 ที่ราชบุรีขึ้นนำโดยทางเอ็นจีว่าครับโอ้ยดูครับงามหยดเลยครับ 1-0 เข้าไปแล้วครับไม่ถึง10 นาทีครับ โอ้กับผลงาน5นัดล่าสุดของพวกเขานี่แพ้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นคุณผู้ชมครับโอ้ที่เหลือชนะทั้งหมดครับหนึ่งในนี้มีโอกาสลุ้นโอ้โหดูครับเซฟด้วยสายตาอย่างเดียวเลยครับ โอ้โหดูครับจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงกับการพากย์บรรยายมันๆของ Football Gaming TM16 โปรฟุตบอลคือความสนุกโอ้โหมาดูครับ กับลายลูกฟุตบอลแบบโบราณคลาสสิกเลยครับ มันๆแบบนี้อย่าลืม Subscribe นะครับคุณผู้ชมครับ ลุยต่อครับโอ้ยดูครับ กดอย่างหนักในช่วงต้นเกมแล้วทำสำเร็จทันทีเลยครับแต่ตรงนี้สวนมาแพร่มีเหมือนกัน ดูโอ้โหดูครับ แพร่นี่ก็โอ้5นัดล่าสุดพวกเขาไม่มีแพ้ใครเลยนะครับเสมอ2นัดชนะ3คุณผู้ชมครับโอ้จังหวะที่โซซ่าย้อนมาแล้ว กดเต็มๆของทางโอ้บรูโน่เอนริเก้ครับ โอ้ตรงนี้เกือบไปครับสำหรับทางราชบุรี ส่วนผลงานในนัดล่าสุดของทางแพร่คุณผู้ชมครับผลงานในไทยลีก2เนี่ยเพิ่งไปโอ้เจอบิ๊กแมตช์คุณผู้ชมครับก็ดวลกับทางอยุธยาครับไล่บี้อันดับ2อันดับ3กันครับคุณผู้ชมครับ โอ้เบื้องต้นทาง โอ้การเสมอกัน 0-0 เนี่ยก็ยังมีลุ้นในส่วนของแชมป์อยู่นะครับ ทางแพร่มี57แต้มครับแล้วก็อยุธยา57แต้มโอ้โหอันดับ2และอันดับ3ครับส่วนชลบุรีอันดับ1มี60แต้มครับโอ้ไปตัดสินกันนัดสุดท้ายเหมือนกันครับตัวนี้โอ้โหเอาเป็นกำลังใจให้ทุกทีมในไทยลีก1และไทยลีก2ด้วยครับ โอ้แต่วันนี้ยักษ์ใหญ่ของไทยลีก1เจอกับไทยลีก2มาดวลกันครับตักเข้ามาตัวนี้สุภวัฒน์โอ้ต้องชกบอลทิ้งออกไปก่อนเลยครับ จังหวะพักอกตรงนี้ครับโซซ่า บอลล้นออกข้างไปครับแล้วมีจังหวะบอลทุ่มครับจักรพันธ์แก้วพรหม ตอกส้นมาตรงนี้เอ็นจีว่า มีเปลี่ยนจังหวะย้อนกลับมาที่ทางคิมจีมินครับ ธนวัฒน์อุ้ยจะได้ง้างแล้วจังหวะดักตัวนี้เริงตันสมิธ ให้มาเอนริเก้ครับ สำเริงหานเชี่ยว แต่เหลี่ยมบอลเข้ามาข้างในโอ้โหจะจ่ายไม่ผ่านครับแล้ว เวลิงตันมีอัดกับสุพรโอ้โหดูครับยังหาจังหวะม้วนอยู่ครับแพร่ แพร่มีจิ้มเข้ามาข้างในโดนดักครับ ธนากะ ไม่เร่งแล้วครับสำหรับทางราชบุรีครับ บอลฝากมาทางขวาอู้ธนากะไปจ่ายตรงนี้ บอลย้อนหลังครับคุณผู้ชม จังหวะบอลทุ่มบ้างครับเวนิตัน แหมจะ ตัดบอลเข้ามาข้างในแล้วโดนสกัดโดนสกิดกลายเป็นบอลสวนครับธนากะ เล่นสั้นๆกับทางธนวัฒน์ บอลเหมือนจะย้อนหลังครับกลับมาตั้งกันใหม่ บอลขึ้นซ้ายมาครับเอ็นจีว่า เล่นกับธนวัฒน์โอ้โหวันนี้ประสานงานกันได้ดีจริงๆโอ้โห ประตูที่2ไม่มาครับ โอ้ยังไม่มี โอ้แต่จังหวะการเข้าทำโอ้ระหว่างธนวัฒน์และเอ็นจีว่าแล้วสุดท้ายมาจบด้วยทางดีแปลครับโอ้โมงสะบัดตรงนี้หลุดออกนอกกรอบไปครับ แล้ว ยังมีคู่ที่น่าสนใจโอ้โห อีกในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ Football Gaming TM16 เพื่อฟุตบอลคือความสนุกจำลองการแข่งขันทุกคู่เลยครับเริ่มที่ทาง สวัสดแคทนะครับเดี๋ยวจะเปิดบ้านเจอกับ BG ครับแล้วยังมีสุโขทัยกับทางเมืองทองด้วยนะครับเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนโอ้โหดูครับ ว่า subscribe ไว้เลยคุณผู้ชม โอ้โหจังหวะบอลบุกตัวนี้เข้ามาครับ เอามีพลิกบอลมาแล้วตักหยอดมาขึ้นฟาดแบบนี้เลยครับแต่บอลมันช้อนใต้ลูกครับเหินข้ามคานไป อีกคู่หนึ่งนี่ก็จะเป็นคู่ของทางบุรีรัมย์นะครับที่จะเจอกับทางจันทบุรีในศึกฟุตบอลถ้วยนะครับ ช่องของเราก็กำลังทยอยจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงให้คุณผู้ชมครับ ผักบรรยายมันๆแบบนี้ก็ติดตามไปเลยครับคุณผู้ชมครับเตรียมสนุกเตรียมมันกันต่อเนื่องเลยครับ จังหวะตักบอลโดตัวนี้มา แพร่ยังไม่ยอมง่ายๆครับเพิ่งตามเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นครับ บอลทุ่มตรงนี้ครับดิแปล ให้มาเอ็นจีว่าจิ้ม 1-2 มาเลยครับฝากซ้ายมาจักรพันธ์แก้วพรม มันมีโยนมียอดเข้ามาตรงนี้ สุภวัฒน์ยังเซฟไว้ได้ โอ้บอลเข้าซองแล้วลองออกบอลยาวไกลอู้แล้วเตะไกลจริงๆครับ ว่า เอา ราบรีเก็บบอลได้ธนวัฒน์ แปขึ้นมาข้างหน้าเอ็นจีว่าวันนี้บทบาทเยอะจริงๆครับขอลอง จะซัดไกลอีกครั้งหนึ่งครับแต่ยังไม่ได้ครับ พงศิลป์ครับ ให้มาสัวซ่าบอลยาวไปแล้วแต่จังหวะแม่ปั๊มบอลกันสุดท้ายเป็นแพร่ ได้ของบอลของตัวเองครับตวัดขวามาทางไหนก็ออกไปทางนั้นเลยครับโอ้โห จุลธานเข็มดีครับ อีกทีหนึ่งโซซ่า เล่นกับชิมิสุ 1-2 กันตรงนี้ บอลย้อนมาโซซ่าแล้วกลับเข้ามาโอ้โหเป็นทางกำพลครับ ลุยใหม่ครับธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวร จักรพันธ์ขอเล่นคิมจีมินโอ้วันนี้แดนกลางของทางราชบุรีประสานงานกันได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับ แล้วไหลลื่นตรงนี้ดีดขวาขึ้นมาธนากะตบบอลแล้วจอดขึ้นมงสะบัดแบบนี้สวยๆเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ครั้งนี้เป็นทางดีแปลบ้างครับ โอ้โหดูครับไปปล่อยให้ ได้ลองกับลูกกลางอากาศอยู่หลายจังหวะครับครั้งนี้ ดีแปรสะบัดมงตัวนี้เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับ กับประตูที่2ที่ต้องการครับโอ้โหจากจังหวะใส่ก้อยของทางสุพรครับให้ธนากะหยอดตรงนี้โขกเต็มๆครับ ส่วนที่ขึ้นบอลครับธนากะครับ เนี่ยครับยกบอลขึ้นมาขวิดตรงนี้โอ้โห ย้อยๆหยอดหยอดข้ามมือสุภวัฒน์ศรีโนไทย 2-0 เลยครับ แล้วได้โอ้ ประตูที่ต้องการท้ายเกมตรงนี้ ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาครึ่งแรกเลยครับคุณผู้ชมครับ โอ้เป็นการที่ราชบุรีขึ้นนำแพร่ไปก่อนเดี๋ยวกลับมารับชมเกมในส่วนทางครึ่งหลังครับ มายินดีต้อนรับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลเพื่อความบันเทิงครับ เป็น 2-0 ของเจ้าบ้านราชบุรีครับขึ้นนำทางแพร่ไปก่อนครับ โอ้โหเดี๋ยวดูครับว่าครึ่งหลัง รูปแบบการเล่นของทั้ง2ทีมทั้ง2ฝั่งจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนครับ โอ้แต่ตรงนี้มีจังหวะตัดฟาวล์ตั้งแต่โอ้ตั้งต้นเกมเลยครับ ลุยกันต่อตรงนี้ครับจังหวะ ของโซซ่ามียกเข้ามามีโบกเช็ดเข้ามาเอนริเก้เอาให้มากดตรงนี้ฮู้ฮูดูครับ ต้องบุกเข้าใส่แล้วครับ โอ้แต่วันนี้กำพล ได้ออกแรงเซฟตั้งแต่ช่วงต้นครึ่งหลังเลยครับจังหวะดีดมาแล้วเนี่ยครับกดเต็มๆครับโอ้โหเกือบไปครับ โอ้มีดีมาเหมือนกันครับแพร่ เอาละครับช่วงเวลาที่มั่นใจครับมีปั่นหยอดยกเข้ามาโหม่งสกัดตัวนี้กลับไปใหม่บอลฉลับธนวัฒน์ครับโอ้โหจุดพลุยาวๆมา อูแพร่ครึ่งหลัง อูบทใส่หนักๆแล้วครับแล้วอัดตรงนี้เอาละครับบอลปั๊มเอ็นจีว่าให้มาธนวัฒน์เก็บบอลได้ครับ ข้างหน้ามีดีแปรครับเล่นกับคิมจิมิน เอ็นจีว่า มียกเข้ามาโอ้โห เอาเลยเหมือนมีการขยับมานะครับคิมจิมินเนี่ยโอ้มีขึ้นมาริมเส้นฝั่งขวานะครับ โอ้สารพัดประโยชน์จริงๆ อภิสิทธิ์ครับให้มาโจนาธานเข็มดีกฤษณานนท์นี่ก็มีขยับเปลี่ยนตัวครับโอ้โหกฤษณานนท์ชินภัทรลีออดิศรพรหมรักอ้าวลงมาครึ่งหลังครับเอาแล้วตรงนี้เดี๋ยวดูครับ โอ้โหเปลี่ยนแผงรับแล้วเติมเกมรุกอย่างคิมจิมินนะครับโอ้โหที่ครึ่งแรกยืนเป็นมิดฟิลด์เดี๋ยวดูครับรูปแบบการเล่นจะเป็นอย่างไรครับราชบุรีน่าสนใจเลยครับตรงนี้คิมจิมินขึ้นขวามาอดิศรพรหมรัก ยืนเป็นฟูลแบ็กฝั่งขวาครับยกและหยดมาตรงนี้ขึ้นโค้งโอ้โหดูครับเกือบได้แอสซิสต์ครับ ว่าดูจังหวะการขึ้นเกมตรงนี้ครับอดิศรพรหมรักวันนี้แทนทางสุพรปินากาตาปูนะครับโอ้โหดูครับ จังหวะหม่งของดิแปรวันนี้สร้างปัญหาให้กับแนวรับแพ้ไม่ใช่น้อยเลยครับ ยัง 2-0 ครับ ที่ราชบุรีสเตเดียมนะครับในการแข่งขันจริงก็ท่านใดเดินทางไปที่สนามก็เดินทางปลอดภัยกันทุกท่านนะครับ เอาตัวนี้ จำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงก่อนการแข่งขันจริงครับเอาสนุกเอามันแล้วตรงนี้ลึกไป เข้ามือทางสุภวัฒน์ครับ คุณผู้ชมเป็นแฟนคลับทีมใดกันบ้างครับ แพร่หรือทางราชบุรีกันบ้างคุณผู้ชมครับโอ้โหเอาลุยกันใหม่เอ็นจิว่าต่อโซนกลับมาที่ดิแปร มีไหลซ้ายถึงเอ็นจิว่าพลิกมากลับมาตัวนี้ดึงจังหวะมวนอีกทีนึงเล่นสั้นๆดิแปรย้อนหลังมาจากกับพันโอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้โห มิดฟิลด์หัวใจสำคัญเลยครับสำหรับจักรพันธ์แก้วพรหมครับ โอ้เก๋าจริงๆครับ นัดกับบุรีรัมย์ก็เพิ่ง เบิกรองซัดประตูแรกโอ้โหเล่นงานใส่ทางทีมเก่าอย่างบุรีรัมย์นะครับนัดนี้จำลองการแข่งขันเอาอีกแล้วครับโอ้โหเต็มเต็มสิครับ เต็มเต็มไปเลยครับโอ้โหดูจังหวะ จิ้มย้อนหลังมาครับ แตะหนึ่งแล้วกดเลยครับมา บอลพุ่ง พุ่งพุ่งครับแบบนี้สวยสดงดงามครับเต็มเต็มครับสำหรับจักรพันธ์แก้วพรหมครับ 3-0 ไปแล้ว 3-0 ไปเลยครับ โอ้โหเดือดเดือดจริงๆครับคุณผู้ชมครับฟุตบอลช้าง FA คัพครับ เวงตันสมิธครับ ยกตักมาพิสิทธิ์โสรดาอุไปเล่นหน้าบ้านต้องระวังนะครับ อดิศรพรหมรัก จังหวะตักมาตรงนี้แหมวราดอน เห็นแต่ไกลครับยืนดักมาได้ฝั่งขวาชิมิสุ นี่เป็นผู้เล่นที่มีฟอร์มร้อนแรงของทางแพร่เหมือนกันนะครับ โจนาธานเข็มดี โปรแกรมในนัดถัดไปนะครับส่วนทางของราชบุรีเนี่ยเดี๋ยวพวกเขาจะต้องมีเกมที่จะต้องไปเยือนนครปฐมยูไนเต็ดนะครับวันที่ 30 เมษายนนะครับโอ้โหส่งท้ายไทยลีกคุณผู้ชมครับส่วนทางแพร่คุณผู้ชมครับพวกเขาก็จะต้องไปเยือนทางเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับเดี๋ยวรู้กันเลยครับว่าโอ้โหยังมีโอกาส ลุ้นแชมป์แล้วก็การเลื่อนชั้นไทยลีกอัตโนมัติครับโอ้โหทีมที่เกี่ยวข้องก็ยังต้องลุ้นทั้งชลบุรีและในส่วนของอยุธยาไปทั้งคู่ด้วยนะครับโอ้โห เข้มข้นจริงๆครับ จังหวะตรงนี้ ตัดเกมของทางโจนาธานเข็มดีครับ พลิกมาเนี่ยครับ บอกแล้วอัดไปก่อนครับ 3-0 ตรงนี้ทำให้พวกเขาเล่นง่ายและสบายยิ่งขึ้นนะครับดูจังหวะหยอดมาโหม่งสกัดกฤษณนนท์โอ้โหดูครับทุ่มเทจริงๆครับ ย้อนหลังมาใหม่ อภิสิทธิ์เล่นกับโจนาธานเข็มดี เปลี่ยนแกนมาชินภัทรลีออก ไม่ถึง15 นาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บเลยครับ เป็นราชบุรีครับยังขึ้นนำ3-0 อยู่ ชิมิสุให้วรนาถทองเครือ ตวัดขวามาชิมิสุ ตบบอลเข้าใน โยนมาใหม่วรนาถ ให้มาโซซ่าลุยเองโดนอภิสิทธิ์โสรดาดักได้แล้วจังหวะย้อนมาครับ ปลายซ้ายมาเอ็นจิว่า79 นาทีผ่านครับ 3-0 3-0 ที่ราชบุรีตรงนี้เน้นการขับเคลื่อนและถ่ายบอลแล้วครับไม่เร่งครับ นกุลกิจคุดใหญ่ นี่แนวรับคนสำคัญนี่ก็เป็นอดีตผู้เล่นของทางเมืองทองนะครับ แล้ววราดอนให้มาวรนาถทองเครือ ยกตรงนี้มาสะบัดขวาชิมิสุ โอ้พลิกมาโดนดักโอ้โหดักแล้วกลายเป็นเกมรุกต่อครับคิมจีมิน ขึ้นขวามาดิแปรแล้วจิ้มตรงนี้มีหลุดเดี่ยวคิมจีมินเลือกแล้วครับเลือกกดแบบนี้ไม่เหลือครับโอ้โห 4-0 4-0 ไปเลยครับ โอ้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดครับแบบนี้ โอ้โหแทบจะฝังแล้วครับ โอ้โห ดูครับจังหวะ โอ้ครึ่งหลังค่อยๆนวดไปเรื่อยๆครับแล้วสวนแล้วดักได้จิ้มจังหวะนี้ของดิแปลครับได้แอสซิสต์แล้วดูครับ โอ้มันเลือกได้หมดครับซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ครับโอ้ดูครับ จังหวะเริ่มต้นจากทางการตัดบอลของธนวัฒน์นะครับ แล้วเนี่ยครับครึ่งบอลก่อน หาจังหวะที่ดีที่สุดแล้ว โอ้กดบอลนี้ไปเรียบร้อยครับ ท้ายเกมมี โอกาสของทางเอกลาภนะครับ แต่สัมผัสเกมตรงนี้ครับ ไม่ถึง5นาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บวรนาถให้มาเอนริเก้โยนมาวรนาถกลับมาใหม่วรุษ ปั๊มบอลแล้วติดตรงนี้ครับธนวัฒน์ ชินภัทรลีออก ให้มาจักรพันธ์แก้วผม จังหวะตวัดเร็วตรงนี้เอ็นจีว่ามาแล้วครับ มาเองครับเอ็นจีว่า หมุนตวัด โอ้โหเราด่วนงัดกันอยู่วรนาถทองเครือครับย้อนมาที่พงศินท่านา วรุษ คือหลังมาวราดร ทดเวลา2นาทีครับ โจนาธานเข็มดี ให้มาชินภัทร ฝากธนวัฒน์คืนหลังกฤษณนนท์เอาแล้วครับแปะเน้นตรงนี้แล้วจบเกมเลยครับโอ้โห 4-0 ที่ราชบุรีทำได้ครับสามารถเอาชนะทางแพร่ยูไนเต็ดไปจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงครับหากชื่นชอบการบรรยายสุดมันแบบนี้ Subscribe เลยนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับ